มาครับมาดูแว่นอันนี้นะครับแว่นนี้ส่งมาทำส่งมาให้แก้จาก นครศรีธรรมราชนี่อ่ะปิดปิดไปหน่อย บอกว่าเบี้ยวนิดหน่อย ขากระดกไม่เท่ากันครับอ่าโอเค เนี่ยเบี้ยวอ่าไม่นิดหน่อยนะครับแบบนี้ถือว่าเบี้ยวเยอะนะเบี้ยวเยอะเพราะทรงเพราะทรงแว่นนะ เนี่ย วันนี้ผมจะบอกว่า คลิปที่ผมทำเนี่ยคุณสามารถทำตามคลิปและแก้แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้เลย ถ้าใครอยากลองทำนะแต่ผมพยายามในคลิปผมพยายามจะบอกหลายๆจุดหลายๆอย่างว่า มันควรจะต้องระวังอะไรอืมสิ่งแรกที่คุณต้องต้องต้องมีคือคุณต้องดูแว่นให้ออกก่อนเนี่ยสมมุติว่าแว่นอันเนี้ย ขามันเอียงอย่างนี้ใช่ป่ะคุณต้องรู้ว่าขามันงอไม่เท่ากันหรือเปล่า หรือว่าทรงแว่นมันเบี้ยวหรือว่าทรงนี้มันเบี้ยวตรงนี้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 เราจะได้แก้ตรงจุดไง พอเราแก้ตรงจุดปุ๊บ แว่นมันมันกลับมาเหมือนใหม่เลย แค่นี้ที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆ อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้แว่นเบี้ยวที่ทรงแว่นนะเดี๋ยวผมแก้ที่ทรงแว่นเลย ผมพยายามบอกเทคนิคหลายๆอย่างให้นะเพื่อนๆ เนี่ยพอเราใช้ความร้อนขาที่มันกระดกนะครับที่มันกระดกคือข้างนี้กระดกเราก็ปรับกลับไปเหมือนเดิม ให้มันลงไปที่มันกระดกปรับลงไป การใช้ความร้อนเนี่ยการใช้ความร้อนปรับเนี่ยครับ มันจะทำให้แว่นกลับไปอยู่ ที่เดิมมันโดยอย่างคงทนน่ะ เนี่ยแค่ปรับขาก็กลับไปเท่ากันแล้วเนี่ยอย่างคงทนอีกนาน แต่ก็บอกว่าไม่ใช่บอกว่ามันจะไม่ไม่กลับมาเป็นอย่างนี้อีกเลยนะมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณอีกเหมือนเดิม เรื่องการเก็บการใช้การถอดการอะไรเงี้ย มันก็สามารถกลับมาเบี้ยวได้เหมือนเดิมได้นะ เนี่ยแต่แต่เนี่ยแค่ปรับแว่นแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว เนี่ยของของเขา ทรงเนี่ยทรงนี้ยังสวยอยู่นะอันนี้สวยอยู่ เดี๋ยวผมปรับปลายขานิดหน่อยให้นะเดี๋ยวผมเช็ครายละเอียดทุกอย่างให้ เนี่ยแค่นี้แว่นแค่นี้เนี่ยคุณก็สามารถทำด้วยตัวเองได้เลยนะ ซึ่งมันไม่ยากเลยแบบนี้คือไม่ยาก เทคนิคทุกอย่างก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับอืมโอเคแค่นี้ครับ